ไว้นั่นไว้
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel นะคะ
เลข
ค่ะวันนี้แอดมาอยู่ที่บ้านภูมิสวายนะคะ
มาเอาเวีย
ตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มาตามหาคุณ คุณลุงฝันแม่นนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งคุณลุงก็มาอยู่บ้านลูกชายนะคะ
งวดในเจ็ดแปดงวดนี้งวด
ก็คุณลุงได้โทรไปบอกแอดนะคะว่า
ก็ให้
ได้ตัวเด็ดๆมานะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็อยากให้แอดนำเสนอให้กับเอฟ
เพราะว่าที่สองงวด
ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
คือมันได้มาแปดงวดแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ ก็ วันก่อนก็หลายเดือนแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็เคยมาขอโชคกับคุณลุงคุณป้าฝันแม่นที่บ้านลูกชายนะคะ
เอาโอ้ยเลยเนี่ยมันเมินเนี่ยมันเมิน
จากต้นมะม่วงนะคะท่านผู้ชมที่มีกาฝางนะคะ
ตอนนี้เขาเอาเลี้ยน
ก็เคยมารอบหนึ่งนะคะ
อ้าว
ท่านผู้ชม
เอาเลี้ยนเต้าเอาเลขมาเอาลูก
เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงกันนะคะ
ให้แล้ว ครับผมเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าคุณลุงได้ตัวเด็ดๆใช่ไหมคะลุง
ครับผมครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมเนี่ยจะให้แล้วตัวเด็ด
จ้า ได้ตัวไหนบ้างเนาะคุณลุง
ครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะมีแล้วผมได้แล้วเพราะงวดที่แล้วก็ถูกทางล่างทางบน
อ๋อ ได้แล้วใช่ไหมคะ โอ้งวดที่แล้วได้ทั้งล่างทั้งบนใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็เลยโชคดีใช่ไหมคะคุณลุง
ครับนี่งวดนี้ว่าจะให้ลูกถูกทุกคน
อ๋อ อยากให้ เอฟ ซี ถูกทุกคนเนาะคุณลุงเนาะอยากมาแบ่งปันเนาะ
ครับผมจะให้เอฟซีทุกทุกคนนะครับ
จ้า
นี่เลขครับผม แค่นี้แหละไม่ต้องเยอะ
อ๋อคุณลุงซื้อไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมซื้อแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ก็
ถึงยังไงก็
คุณลุงฝันยังไงบ้างคะคุณลุงหรือว่าตัวเลขได้มายังไงคะ
เพราะแต่ผมซื้อเลขตัวนี้ปุ๊บเนี่ยผมฝันว่าได้กบ จับกบได้เป็นตะกามีกระปูมาเต็มตะกาเลยนี่เลขที่ผมซื้อนะครับ
อ๋อ จ้ะ กลับหัวค่ะลุง
ครับนี่แหละครับ
จ้ะอ่ะลุงเอาเก็บอันนี้ก่อนลุง
คือเลขว่าผมจะไม่ค่อยพลาดนะ
อ่ะลุงเก็บนี่ก่อนจ้ะ
ครับผม
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคุณลุงก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะหกสี่สองนะคะ
ครับ ครับแค่นี้แหละครับ
ก็หลัง หลังจากซื้อเสร็จก็ฝันดีใช่ไหมคะคุณลุง
ฝันดีครับ
ฝันดีว่า
ฝันว่าโอ้เมื่อคืนเนี่ยจับตะกบ
อ๋อเมื่อคืนฝันว่าได้จับแต่กบ
ครับจับตะกบได้ครึ่งถุงปุ๋ยเลยอ่ะ
โอ้ได้เยอะนะลุงเนาะ
แบก ทั้งกระปูด้วยอะไรด้วยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เลยลุกตื่นเช้ามาเลยผมไปซื้อเลขนี้อีก
อ๋อ
ครับซื้อซ้ำอีก
ก็ หกสี่สองเนาะก็ตัวเดียวกันค่ะลุงตัวเดียวกันค่ะ
ครับ ก็เที่ยวได้กันนะครับก็ว่าเลขไม่เยอะครับ
ก็ เลขของคุณลุงก็หกสี่สองแล้วก็สี่สองสองสี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ ก็ว่าแปดงวดติดกันแล้วครับ
อ๋อถูกแปดงวดติดกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อแล้ว
ก็งวดนี้งวดที่เก้าอ่ะครับ
คุณลุงได้ตัวเลขมายังไงคะคุณลุง
ผมนอนฝัน นอนฝันว่า
ฝัน
มีได้ลูกสาวมาแต่นี่มันมาเล่นแบบของของมันนะ
อ๋อ
เล่นมันจกเล่นอย่างนู้นอย่างนี้ทีนี้ผมว่าเอ๊ะทำไมมันเข้าไอ้จะเล่นต้องหัวพ่อที่
อ๋อฝันว่าได้ลูกสาว
ครับเรื่องมาเล่นของอ่ะ
อ๋อ
นี่ยังไม่รู้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะมาเล่นของเล่นของของมันนะ
จ้ะ
โอ้ยไอ้สาวไอ้ตัวกำลังรุ่นไอ้กำลังเด็กๆอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มานั่งเล่นบนหัวพ่อมันเล่นจกของมันเล่นอ่ะ
โทรศัพท์บ้านพ่อ เสร็จแล้ว
<laughs>
เออมันฝันแปลกนะ
ฝันแปลกนะลุงเนาะแปลกประหลาดนะลุงเนาะ
เออ มันฝันว่าจกของมาเล่นเอ๊ะกูซื้อเลขนี่มันจะมันเนี่ยเหม็น
คุณลุงก็เลยตีเป็นตัวเลขใช่ไหมคะ
ไม่เอาตัวนี้มันก็ขี้ใส่อีก
อ๋อเด็กขี้ใส่ด้วย
เออ
อ๋อ
เอ๊ะเล่นตั้งคองด้วยมันขี้ใส่พ่อด้วยวะ
จ้ะ
ตีมันตบมันมันกูหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านั่นแหละ
อ๋อ
เออก็ว่าโอ
จ้ะก็เลยตีเป็นตัวเลขได้หกสี่สอง
้ ครับผมตีมาอย่างนี้แหละครับ
อ๋องวดนี้ก็
หกสี่สองครับ
งวดนี้ได้หกสี่สองเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขของคุณลุงที่ฝันนะคะ
แค่นี้แหละถึงว่า ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็อย่าว่ากันเพราะว่าเลขนี้ผมจะไม่เปิดเผยให้ใครเลยให้
อ๋อ
เอฟ ซี อย่างเดียว
จะให้ เอฟ ซี เนาะลุงเนาะแบ่งปันเอฟ
ครับ ให้
ซี เนาะ
ครับ
จ้ะ
ให้ เอฟ ซี อย่างเดียว
ติดเหรอเอ้ย
จ้ะก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะท่านผู้ชม
ก็นี่แหละเลขผม ผมซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่มั่นใจเลขผมจะซื้อตัวนี้อีก
จ้าตาติงเด็กได้เลย
อ๋อจ้ะก็ตัวเดียวกันหกสี่สองแล้วก็สองสี่สี่สองเนาะ
ครับ ก็ตัวเดียวกันนะครับ ครับ
ได้ตัวเดียวกันเหมือนแอดเลยลุง
ก็เดียวกันนะครับ
ใช่แอดก็ได้สองสี่
ก็ว่าผมตอนนั้นผมบอกว่าเก้าห้าห้าเก้า
อ๋อ
มันก็ออก
จ้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เป๊ะ
จ้ะ
จริง
งวด
แต่แอดแอดไม่มาเลยตอนนั้นนะ
จ้าแอดไม่ได้มาตามเนาะ
ถ้าแอดมานะ ครับถ้าแอดติดตามตานะ
จ้า ก็
เองถูกเยอะแต่งวดนี้นะ ไม่พลาดนะลูก
งวดนี้มั่นใจใช่ไหมคะคุณลุง
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> จ้าอ๋อ
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากซื้อ
ครับ
เริ่มเที่ยงแล้ว
ไอ้ลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ฝันดีอีกเนาะลุง
หลังจากซื้อตัวนี้แล้วมาเนี่ยนี่ฝันว่าได้จะกบเลย
อ๋อเมื่อคืนใช่ไหมคะ
ครับฝันเมื่อคืนเนี่ยครับ
อ๋อฝันเมื่อคืนก็ฝันว่าได้จับกบได้เนาะ
ครับ จับกบโอ้ยกบนี่ตัวใหญ่ๆดำๆเลยกับ
อ๋อ
ตัวละ มือเนี่ยสองสามตัวเลยนะจับ
จับ
อันนี้ตากันเลยหกสองตาบาน
จับมาใส่ ถุง
อ๋
หมด
ปุ๋ยอ่ะ
อ
แบกมาเนี่ยมี
สี่หกสี่สี่หก
มีกระปูด้วยอ่ะ
อ๋อ
มีกระปูมาแบกกระปูมาโอ้ยน้ำไอ้อะไรไอ้น้ำกระปูนะ เพราะน้ำเมือกกบอ่ะมันมาเต็มตัวหมดเลย
จ้ะ อ๋อน้ำเมือกกบติดตัวคุณลุงใช่ไหมคะ
ติดตัวแล้วมีแต่ขี้มันทั้งนั้นเลย
อ๋อ อ๋อขี้กบติดตัวคุณลุงด้วย
เออ
อ๋อ
นี่ไอ้ลูกขี้ใส่อีก
อ๋อเด็กก็ขี้ใส่เนาะ
เออ
แสดงว่าคุณลุงจะได้โชคค่ะลุง
ก็นี้ครับก็นี่เลขอะครับนี่
จ้าก็ตัวเดียวกันค่ะหกสี่สองอืม
ตัวเดียวกัน นะเอาเวีย
จ้า
ใช่ จะบอกไว้ให้ไอ้ไอ้พ่อพ่อมันมาด้วย
ก็มาแล้วค่ะคุณลุง
<laughs> ถ้าตัวเองมานะข้าไม่มั่นใจได้พอมันมาด้วยเนี่ยมั่นใจนี่เลขเดียวนี่ลูก
<laughs> จ้ะ ตัวเดียวกันค่ะคุณลุงเนาะอ๋อคุณลุงซื้อตัวห้าสิบคูณห้าสิบเนาะ
ตัวเดียวกันครับ ครับ
จ้ะ
นี่ ตาเนี่ยไม่มีเงินจะซื้อ
อ๋อจ้ะ
ถ้าตามีเงินซื้อตอนนั้นนะตาไม่ชุกน้อยๆหรอก
อ๋อ จ้ะงวดที่ผ่านมาก็ถูกเนาะคุณลุงเนาะ
ถูก
จ้ะ
ถูกให้ยายภูเอาไปหมดแล้ว
อ๋อ <laughs> คุณยายเนาะแบ่ง
วิ่ง
ครับ
แบ่งคุณยายเนาะลุงเนาะจ้ะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยตาเดี๋ยวนี้เขาก็ทำบาปตามาแล้วตาจะโดนหนักเลยนี่
อ๋อคุณตาก็แยกมาอยู่กับลูกชายสักพักหนึ่งก่อนเนาะยะคุณตาเนาะ
ครับ ครับครับครับเดี๋ยวลูกชายเขาก็ไม่ให้ไปไหนแล้วก็ว่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยายมาหาตาคืนแหละคุณตา
ผมไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ว่าผม
<laughs> แอดว่าเดี๋ยวก็มาหาตาเลยค่ะ
ผมจะถูกรางวัลอะไรก็ไม่รู้นะนะ
อ๋อบางทีถูกรางวัลที่หนึ่งใครจะรู้เนาะคุณลุงเนาะ
ครับผมจะไม่รู้เพราะว่าเอาถ่ายไปดูด้วย
ยายก็วิ่งมาหาตาเลยบอก
เออยายก็มาหาตาเลยเลย
ครับ แต่แต่ผมก็ยังคิดถึงเขาอยู่
ฮะ
ศูนย์สามสี่
ครับ ผมก็ยังคิดถึงเขาอยู่เนาะพอเวียเนาะ
อ๋ออ๋อยังคิดถึงยายเหมือนเดิมนะลุงเนาะ
ยังคิดถึงไงเนาะ
เออ
คิดถึง
ยาย
คิดถึง
ยัง
จ้า
คิดถึงคุณคุณป้าฝันแม่นนะคะท่านผู้ชม
กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยคิดถึงเขาอยู่ เห็นแต่เขาก็ทืบเขาก็ตรอมมันยังก็เออเคยกินเคยอยู่ด้วยกันเนาะคิดถึงเขาเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวยายก็มาหาคุณลุง
ครับ
ให้
เนาะเวียเนาะ
จ้ะ
ถึงเขาก็ตรอมหรือเขาตีเขาหมดยังไงก็ว่าเคยอยู่เคยกินด้วยกันเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขของ
ครับ
คุณลุงฝันแม่นนะคะก็หกสี่สองนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากได้ตัวเลขมาคุณลุงก็ฝันดีนะคะ
ครับ
ฝันว่าได้จับกบได้นะคะเยอะมากๆนะคะ
ถึงทุ่งปุ๋ย ได้กระปูด้วย
เป็นถุงปุ๋ยเนาะแล้วก็เด็กก็ขี้ใส่ตัวคุณลุงด้วยนะคะท่านผู้ชมถ้าฝันแบบนี้คุณลุงจะมีโชคแน่ๆค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับ ครับผม ครับ
ก็ท่านใดอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปกับคุณลุงฝันแม่นก็ รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมหกสี่สองนะคะเพราะว่าคุณลุงก็ฝันแม่นมากๆนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ แปดงวดแล้วครับ
แปดงวดแล้วเนาะลุงเนาะ
ครับแปดงวดแล้ว
ก็ตัวเลขก็สวยมากๆนะคะคุณลุง
ครับ
ก็คุณลุงคะเลขของคุณลุงก็ชนกับเลขพญาบึ้งที่แอดไปขอเลยค่ะ
ครับอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมมันมาได้มาอย่างนี้เอง
ค่ะเพราะ ใช่เพราะว่าแอดก็เพิ่งมาเห็นตัวเลขของคุณลุงวันนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะวันนั้นแอดก็ไปขอจากพญาบึ้งได้
ครับ
สองแปดหกสี่ค่ะก็
ครับ
มีมีสองมีสี่มีหกเหมือนกันค่ะลุง
ครับ
ชนกันเลยเนาะลุงเนาะ
<laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าเลขผมมาอย่างนี้นะครับ
จ้า
เลยผม ซื้อใต้ดินผมก็ซื้ออย่างนี้ด้วย
จ้าอ่ะคุณลุงอ่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้คุณลุงโชคดีนะคะคุณลุง
ครับผมครับครับยังไงให้แอดให้แอดโชคดีด้วยนะ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ
นะให้ลูกโชคดีด้วย ครับครับผมเพราะว่าผมไม่อยากให้ลูกหลานเดี๋ยวนี้จะไปศรีสะเกษนี่นะ
อ๋ออยาก อ๋อไปทำไมคะคุณลุง
เขาเอาไปไปดูเลขให้เขา
อ๋อไปทำเลขใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะ
บ้านเล็กเองก็ไอ้ตาปรับลัง
แต่
ที่แบ่งปัน
เลขนี่ผมว่านู่นเอาในต้นมะม่วงผมบางคนเคยเคยมาเอานะ
เอฟ ซีนะคะ
ว่า
ไม่คุณลุงก็ เขาให้แล้วไม่ต้องเอาค่ะลุงเพราะว่าเลขได้แล้ว
คือว่าผมได้แล้วผมไม่ต้องเอา
เนาะเพราะว่าเลขเราได้แล้วไม่ต้องเอาค่ะ
ครับมันได้แล้ว
จ้า
เลยบอกให้แอดมา
จ้า
เลยว่าถ้าแอดมาเอาอ่ะเดี๋ยวคอยมาขอเอา
แอดก็ พอแล้วค่ะคุณลุงเอากับเอาโชคกับคุณลุงก็พอเนาะ
คือว่าเลขนี้มันจะเข้าเต็มตัวแล้วครับ
จ้าแอดก็ขอให้คุณลุงโชคดีนะคะคุณลุงค่ะโชคดีค่ะขอับคุณมากค่ะที่แบ่งปันขอบคุณค่ะ
ครับผมคร บครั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 บ ครับ ครับผมครับครับครับ
ไม่ได้